นี่ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ว่ะโอ้โหใช่ว่ะเฮ้ย
ซูมใช่ปะ
กลัวหรือยังกลัวหรือยังฮะกลัวหรือยังแล้วบอกว่าเลิกงานแล้วทำไมไม่กลับฮะต้องไปกินเหล้าก่อนใช่ไหมมึงถึงจะกลับบ้านได้เนี่ย
กลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้วอะไร เออขวดสองขวดไม่เป็นไรหรอก
ขวดสองขวดโอ้โห
เออ
ลูกเมียรออยู่บ้านเนี่ยไม่ทำอาหาร
อะไรจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยฮะ นี่เป็นผัวเนี่ยไม่ใช่ลูกไปไปรีบรีบรีบไปทำกับข้าวเลย
กูรู้แล้วว่ามึงเป็นผัวกูอ่ะกูมีผัวไว้มาเลี้ยงดูกูไม่ใช่กูมานั่งเฝ้านั่งดูมึงขนาดเนี้ย
เออน่ะมึงไปดูลูกเลยมึงรีบไปดูลูกเลยแล้วทำกับพงกับข้าวมากินด้วย
ออกคำสั่งกูจังเลยเนาะ
เออไปเลย
อุ้ยเอาป้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไปเข้าบ้านไปได้เลยไปได้แล้วเข้าบ้านไป
ป้าก็มาเก็บผักเก็บมะนาวป้าสิแล้วหนูมาทำไมตรงนี้ลูก
หนูมากวาดบ้านหนูมันรก
อาบน้ำ
บ้านหนูอยู่นู้น
เอาแหมรั้วป้าก็อยู่ทางนู้นเถอะป้ามาทำอะไร
ป้ามาเก็บมะนาว
หนูก็มากวาดบ้าน เลิกทะเลาะกันไวจังวะกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวมาฟังใหม่
อืมไอ้ห่าเอ้ยเลิกด่ากันแล้วไงวะกูกำลังสนุกเลยเนี่ย ป้าแต๋วไข่ห้าฟอง
ป้าแต๋วน้ำปลาให้หนูด้วยขวดหนึ่ง
ข้าวแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
อุ้ยป้าบ้านนั้นอ่ะดูดิทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันทุกวันเลยเนาะป้าเนาะป้า
เออช่างเขาเถอะอย่าไปยุ่งเรื่องของผัวเมียเขาเลยเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
หนูก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะป้าเนาะป้าแต๋วเนาะป้าแต๋วได้ยินบ้างป้าป้าหนูก็ว่าป้า
แข็งตายไปเลยเหล้าอ่ะกูจะได้เผาทีเดียว
เอาป้าโอ้ยไวจริงๆเลยว่ะหืมป้าหนูฝากใส่ถุงก่อนนะ
เอาแล้วจะไปไหนอ่ะ
นี่ป้าเขาลืมรองเท้าเดี๋ยวหนูเอารองเท้าไปคืนเขาก่อนแป๊บนึง
มึงก็ทำตัวให้มันดีๆกว่านี้หน่อยสิ
โอ้ยขนาดนี้ไม่ดีไงเนี่ย
ไม่ดีหรอกทำอย่างนี้เพื่อนมึงก็มีแต่ตัวดีๆไม่ยืมเงินก็แดกหาเหล้า
เออ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เอาแล้วมันตามมาทำไมล่ะอีหนู
ก็ป้าซื้อของเมื่อกี้เนี่ยลืมรองเท้าหนูเอามาให้
ไม่ใช่ของยายป้าคุณนู้น
เอาโอ้โห หยุดอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้โอ้โหป้าดูเนี่ยหยุดก็ไม่บอกกางเกงหนูเลอะเลือดลงเลือดไหลหมดลื่นล้มเนี่ยจะหยุดทำไมไม่บอกก่อน เลอะหมดเลย
มาทำอะไรกันโอ้ป้ามาเก็บผัก
อืม
แล้วหนูมาทำไมตามมาทำไม
กับป้านั่นแหละซื้อของแล้วถอดรองเท้าทิ้งไว้อะรีบอะไรนักหนาก็ไม่รู้หนูก็เอามาให้เนี่ยโอ้กลับบ้านแล้ว
บ้านป้าอยู่ทางโน้นบ้านมึงอยู่ทางนี้ เรื่องชาวบ้านนี่เสียกันนี่จริง
โอ้โหกลับมาจากงานเหนื่อยๆ โอ้ กินเหล้ากัน นี่ โอ้ยเจี๊ยบมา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 โอ้ยคอแห้งเลย
มาอีกแล้ว เย็นมานี่ชวนกันกินแต่เหล้าเคยชวนกันไปทำงานทำการบ้างไหมฮะวันวันนึงนี่มึงเดินจากบ้านมาเนี่ยมึงเหนื่อยบ้างไหมมาชวนกินเหล้าเนี่ยฮะมึงชวนมันไปทำมาหากินบ้างได้ไหมฮะหนูด่าผัวไม่ได้ด่าพี่เงียบไปมึงเข้าบ้านไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
กินเหล้าก่อน
มันได้เวลากินแล้วเหรองานบ้านมึงยังไม่เสร็จเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้เลย
เอาพี่
กลับบ้านไปพี่ไม่ต้องมาตามมาแล้วไปเลย ไม่ได้ด่าพี่เลยด่าผัวมาเร็วๆเลยมาเร็วๆกูพูดขนาดนี้แล้วยังไม่ไปกันเอง
อะไร
จังวะ อ้าวป้ามาทำอะไรหน้าบ้านหนูเนี่ย
อ้าวป้าก็มาเก็บผักนี่ไงผักข้างรั้วมันมีเจ้าของหรือไงหวงเหรอ
หนูไม่ได้ห่วงจะเก็บก็เก็บไปสิ
เออเมื่อวานนี้มันทะเลาะเรื่องอะไรกันวะอีบ้านนั้นน่ะ
ชาวบ้านกันอีกแล้ว
อืมหนูไม่รู้ป้าไม่ไม่ต้องมาบอกหนูหนูไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาจะทะเลาะกัน
เฮ้ยแต่ป้ารู้
อะไรเรื่องอะไร
ป้าได้ยินมามันบอกว่าผัวมันมีกิ๊ก
ป้าไม่ใช่เรื่องนั้นผัวมันไม่ได้มีกิ๊กผัวมันชอบกินเหล้าเพื่อนมันชอบชวนผัวมันไปกินเหล้าน่ะไปครับป้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปซื้อของบ้านป้าแต๋วก่อนนะแป๊บนึงอ่ะฝากไม้กวาดด้วยเก็บไปเลยผักเก็บให้หมดรั้วไปเลยนะ พี่ทำอะไรอ่ะ
เก็บใบกะเพรา
อ้าวแล้วทำไมไม่ใช้ผัวพี่มาเก็บปกติเขามาเก็บให้ไม่ใช่หรอ
กูใช้มันล้างจานอยู่ในบ้าน
อืมอยู่ในบ้านเหรอ
เออมึงทำไมมึงมีอะไร
จริงๆหนูก็ไม่ชอบเสือกเรื่องของชาวบ้านเขาหรอกนะแต่
แหม มึงมีอะไรก็พูดมาเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ยหนูเห็นไอ้ขี้เมาคนนั้นน่ะมาชวนผัวพี่ไปกินเหล้าอีกแล้วจริงๆอ่ะหนูไม่ชอบเสือกเรื่องของชาวบ้านหรอกนะแต่หนูกลัวเดี๋ยวพากันไปเสียคนไอ้นั่นมันก็คนไม่ดี
อีกแล้วเหรอ
เออจริง
หืมเดี๋ยวมึงโดนกู
ๆตามไปดูก่อน ป้าชอบฟังอะไรมาผิดๆอยู่เดี๋ยวกูจะไปความจริงมาพูดให้มันฟัง
มึงนี่นะมึงนี่นะมึงมึงไปไหนของมึงเนี่ยฮะ
โอ้
เออ
เมียมึงสุดยอดจริงเลยว่ะ
ทำไม
ปลากระโถนนี่หายเลย
โอ้โห
โอ้โห มึงโดนได้ไงวะ
เฮ้ยต่อหน้าพวกพี่ต่อหน้าไปผมก็ยอมเหมือนกันนะ
อ่า
แต่จะเข้าบ้านนะ
ทำไม
โอ้พี่เคยดูองค์บากไหม
ทำไมอีอีอีเหรอ
โอ้โหอย่างนี้นะปาก ปากปากเลยละ
โอ้อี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 
มึงมึงอยู่ตรงนี้กันนี่เองไหนข่าวไหนศอกมึงฮะกูใช้ให้มึงล้างจานอยู่บ้านมึงห่ออะไรมาตรงนี้ฮะ
เออใจเย็นจ้าพี่จ๋าใจเย็นจ้า
แหม แล้วเพื่อนดีๆเนี่ยมึงมีครบมึงไม่ครบเนาะคบแต่เพื่อนแบบเนี้ย
เออใจเย็นจ้า
ฮะ
อะไรจ้า
ไปบ้านเลยกูจะให้มึงล้างจานมึงอยากโชว์ใช่ไหมองค์บากมึงอะ
อะไรอะไรเอ้า
เมียมันรู้ได้ไงวะ โอ้ อ้าวแล้วมายืนอะไรตรงนี้
หนูหนูเพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
โอ้เสือกจริงๆเรื่องชาวบ้านเนี่ยเสือกจริงๆ เสือกจริงๆเลย เอาลบโอ้ยเสือกจริงๆกินเหล้ามีความสุขเลย
อ้าวป้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาป้าก็มาเก็บผักกันสิ
เฮ้ยเมื่อกี้เก็บอยู่ตรงนู้นแม่
อ่ะป้าก็เก็บมาเรื่อยๆ
เพลินเลยเนาะ ไปนู่นก่อน
ไปอีกไหมมึงจะไปอีกไหมฮะมึงจะไปอีกไหมมึงกลัวกูหรือยังกลัวกูหรือยังกลัวหรือยังกลัวหรือยังฮะกลัวหรือยัง
อุ้ย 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 อันโต
ฮะที่ไหนก็อย่าไปอย่าไปอย่าไป
แทงเขา
อย่าไป บอกว่าอย่าไป ไปไหนอะปะหนู
ออกไปซื้อน้ำปลาป้า
แม่ไปโดนอะไรมาลูก
โอ้ยลื่นล้มในห้องน้ำไม่มีอะไร
ลื่นล้มในห้องน้ำใช่หรือเปล่า
เอ อน่ะ
กูให้มึงไปซื้อน้ำปลาเนี่ยเมื่อไหร่จะได้สักทีมาหยุดคุยอะไร
โอ้ได้แล้วจ้ารีบไปแล้วจ้ารีบไปแล้วรีบไปแล้วรีบไปแล้วโอ้
รีบไปได้แล้วอยากได้น้ำปลา เสือกกันจริงๆเรื่องของชาวบ้านเนี่ย
ย
ป้าเขาด่าป้าแหละ
เขาด่ามึงอะแหละ
เขาด่าป้านั่นแหละ
เขาด่ามึง
กูด่าทั้งสอง
ด่า
อะเสือก
คนนั่นแหละ
หนูหนูไม่ได้ขี้เสือก
ด่ามึงอะเสือก
หนูไม่ได้ขี้เสือก
ทำไมวันนี้มันเงียบจังวะ มันไม่ตีกันอีกเหรอวะวันนี้ ทำไมมันเงียบปิดเลยตายกันหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า อะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
เอาแล้วมึงมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้มาทำอะไรหรอกป้ามาทำอะไร
มึงก็ไปเก็บผักกูสิ
เออป้า ผัวเมียบ้านนี้มันไปไหนกันวะป้า
เออว่ะเงียบปิด
มันไม่ทะเลาะกันแล้วเหรอ
เออมันเงียบปิดเลยอะ
จริงๆหนูไม่ได้อยากรู้นะหนูเป็นห่วงกลัวเป็นอะไรกัน
ตายหมดแล้วมั้ง
ป้าเบาๆดิค่อยๆฟังดิ
เฮ้ยเข้าไปดูมันหน่อยไหม
โอ้ยป้าจะดีหรอหนูว่าไม่ดีมั้งไม่ต้องเข้าไปหรอกมั้ง
เอาเฮ้ย
เบาๆเบาๆ ยังไม่ได้ยินเลยอะป้า อย่าเสียงดังโอ้โหผักนี่ก็เก็บทุกวันเลยเนาะ ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ ป้าอย่าสะกิด
กูไม่ได้สะกิด มึงอะอย่าสะกิดกูสิ
หนูยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
เข้ามาทำไมกันบ้านกู
ป้ามาเก็บผัก
เออก็เดินมาดูเห็นบ้านมันเงียบๆอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ
มึงก็เสือกไม่รู้เวลาเวลามึงไม่รู้ไงวันนี้วันทำงานเขาก็ไปทำงานนะสิผัวกูอะ
ป้าหนูบอกแล้วว่าไม่ต้องอยากรู้เรื่องชาวบ้านโอ้โหเดินนำหนูมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยโอ้โหเดินนำหนูมาเลย
เสือกกันจริงๆเรื่องของชาวบ้านเนี่ยรู้ไม่จริงแล้วก็ยังจะเสือกที่หลังหอบเสือหอบเสื้อผ้าเข้ามาอยู่เลยบ้านกูเนี่ย
นี่มันผัวอยู่คนข้างบ้านนี่หว่าเอ้าไม่ใช่เมียมันนี่ถ่ายรูปไว้ก่อนเรื่องนี้ต้องขยาย นี่ต้องขยาย ป้า
อะไรวะ
เก็บผักอีกแล้ว
ก็กูกินผักกูก็เก็บผักกันสิมึงแค่กูเก็บอะไร
เออช่างเหอะช่างเหอะหนูมีข่าวจะมาบอก
อะไรของมึงอีกแหละ
เมื่อกี้หนูขี่สวนทางกับผัวคนข้างบ้านด้วย
แล้วไงล่ะ
เอาแล้วไงล่ะมันทุกสาวอะดิ
เอามึงก็หาพูดไปดิเขาขายปาก
เอาเราขายปากอะไรเหรอป้าขายก็ขายดิหนูมีหลักฐานอ่ะ
หลักฐานอะไรของมึงอีกล่ะ
เนี่ยหนูถ่ายรูปไว้นี่นี่นี่ป้าดูนะ นี่ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ว่ะโอ้โหใช่ว่ะเฮ้ย
ซูมใช่ปะ แต่ว่าหนูไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านหรอกหนูไม่ไปบอกเมียมันหรอกป้าหนูไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เออไป
เนอะ
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกอย่าไปเสือกเรื่องเขาเลยไป
อืมอยู่ของเราอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วเนาะป้าเนาะ
เออกลับบ้านกันเถอะไป
ป้าบ้านป้าอยู่ทางโน้น
โอ้ย อ้าวเหรอโอ้ยกูก็ผิดบ้านแล้ววะเนี่ย
พี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
เออผัวกูไปทำงาน
หนูมีเรื่องอะไรจะมาบอกด้วยแหละ
อืม
แต่หนูไม่พูดดีกว่า หนูไม่อยากยุ่งเรื่องของชาวบ้านอ่ะ
ไม่บอกกับเรื่องของมึง
แต่หนูไม่สบายใจอ่ะ หนูไม่อยากให้พี่โดนสวมเขาอ่ะ ไม่บอกดีกว่า
เรื่องอะไรมึงพูดมาขนาดนี้เราก็พูดมาเหอะ
เนี่ยหนูถ่ายรูปไว้อ่ะ หนูเห็นผัวพี่อ่ะ ทุกสาวจากไหนไม่รู้เนี่ย ดูดิ เนี่ย
อือหือ
ใช่ผัวพี่ไหมอ่ะ แต่แต่แต่พี่อย่าไปบอกผัวพี่นะว่าหนูถ่ายไว้อ่ะ หนูไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่อยากให้เขาทะเลาะกัน
เออไหนไหน
จะ
เออเนี่ยใช่เลย
ใช่ไหมป้า
ใช่ป้าก็เห็นใช่เนี่ยลูกยายแดงหลังบ้านป้าเนี่ย
เนาะ ใช่ไหมมันขี้เมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เออมันขี้เมาเหมือนกันมันเลยมารับกันไปกินเหล้าเนี่ยใช่เลย
อืมเดี๋ยวมึงกลับมาวันนี้มึงโดนมึงตายแน่
ป้าเราอย่าไปยุ่งเรื่องเขาเลยเนาะเรื่องผัวเมียเนาะกลับบ้านกันดีกว่า
นี่ กลับมามึงตายแน่มึงตายแน่
ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่พูดไง
เอาป้าใครจะไม่พูดได้ล่ะคันปากยิบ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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูเหอะวันนี้ต้องทะเลาะกันเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวไปกลับบ้าน
ไปไปไปเดี๋ยวเย็นเรา
บ้านป้าไปทางนู้น
เอาเออ
ป้าเก็บไผ่แล้วป้านู่นนู่นผัวมาผัวมา ตายแน่ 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 ป้าคอยฟังเสียงต้องมีตุบมีตับกันบ้างแหละป้าเตรียมฟังเสียงไว้เลยนะเดี๋ยวเราจะได้เก็บไปเล่าให้ชาวบ้านฟังเล่าได้อีกยาว
มีเรื่องเมาอีกเยอะ
เออเบาๆเบาๆป้าไปแอบฟังกัน ห่วงผักจริงๆเลยเนาะ เบาๆเบาๆ
มึงบอกกูมาสิ
เบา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 
คนที่มึงพูดมามันคือใคร บอกกูมาเลยตามตรงใครที่มึงไปพูดมา
กูอยากรู้
ป้าเนี่ยมีคนเห็นว่ามึงไปกับผู้หญิงมาใคร
ป้าหนูว่าเรียบร้อยเดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าเรามาฟังข่าวเดี๋ยวเรามาดูผัวมันดีว่ามันจะเขียวตรงไหนบ้างเดี๋ยวมันก็อ้างว่าลื่นล้มในห้องน้ำอีกไป อุ้ยป้ามาเก็บผักอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็กูจะเก็บ
อ้าวพี่สาวพี่ชายไปไหนกันจ๊ะ
ไปกินหมูกระทะ
ป้าทำไมวันนี้ไม่ทะเลาะกันวะอ่ะเมื่อวานผัวพี่ทุกสาวไปนะ
ก็ผัวกูทำงาน
เออ
ทำงานอะไรทุกสาว
ผัวกูเป็นไรเดอร์
ไรเดอร์มันคืออะไรเหมือนสไลเดอร์หรือเปล่าพี่
ไรเดอร์ก็เหมือนมอไซค์รับจ้างอะแหละเสือกแล้วยังโง่อีกเขาจะรับส่งผู้หญิงผู้ชายก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ใช่
มึงรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
เอ้า หนูบอกแล้วป้าอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาป้านั่นแหละ
มึงอะไร
มึงอะ
อุ๊ยบ้านหนูไม่มีหมาพี่
กูไม่ได้ให้หมากูให้มึง เสือกกันจริงๆเรื่องของชาวบ้านอะสักวันนึงค่ะกูจะขายปากเอา
ป้านั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
ป้านั่นแหละ
เสือก
จริงๆ
มึงนั่นแหละกูบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา
ป้า ป้านั่นแหละบ้านไปทางนู้น